อ่ะค่ะจูกาดขาเป็นคู่แรกที่จะเปิด ซีรีส์ด้วยเรื่องอะไรยังไงคะ
ครับชื่อเรื่องว่า Bad Roommate นะครับผม
ครับล้วงลับจับเมดครับผม
ใช่ก็จะเป็นแนวตามสืบเมทของตัวเองนะครับผม
ใช่เป็นเหมือนแบบชีวิตวัยรุ่นที่แบบ roommate อยู่ด้วยกันเพื่อนสองคนอยู่ด้วยกันแล้วก็มีความสงสัยเกิดขึ้นว่าอีกคนนึงอ่ะมันมีพิรุธอะไร ทำไมทำตัวแปลกๆอีกคนนึงก็เลยตามหา
Character แต่ละคนต้องเป็นอะไรประมาณไหน
character ก็จะเอาจริงๆคาดไม่ถึงว่าจะมาได้ว่าจะได้เล่น character นี้คือจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่มีอะไรแปลกๆแต่ผมเนี่ยกลับเป็นคนที่สืบซะเองก็เลยจะพลิกแพลงนิดนึงนะครับไม่คาดไม่ถึงแน่นอน
ใช่ ใช่ถ้าเกิดมองจากรูปร่างก็คือผมต้องเป็นคนสืบเขาแน่ๆอะ แต่นี้คือแบบพลิกกลับกันก็ต้องลองมาดูเขาว่ามันจะเป็นยังไงแล้วผลสรุปเขาสืบแล้วมันเจออะไรขึ้นมา
จริงๆถูกจับจิ้นมาตั้งนานแล้ว พอได้มาเล่นด้วยกันแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วคือในชีวิตจริงก็สนิทกันอยู่แล้วครับผมก็การทำงานก็ มันเลยง่ายขึ้น
ใช่ครับผม
ใช่ๆ
ก็ตื่นเต้นนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้จะได้เล่นคู่กับพี่จูสักเท่าไหร่ก็มีในซีรีส์ที่ผ่านมาก็สั้นๆแต่แบบทุกคนก็ดูแบบชอบกันก็ดีใจด้วยฮะแล้วพอได้มาเล่นคู่กันตอนนี้ก็รู้สึก ดีเลยฮะ
อันนี้คือตื่นเต้น
ว่าเราเข้ากันได้ง่ายอ่ะ
อันนี้คือตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นฮะ
อย่างในเรื่องมันจะมีความที่มีความนิ่งอะไรก็เราให้เห็นกันบ้างไหม
<laughs> ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอติดตามตัวอย่างใกล้ๆคือ
ใช่
อีกไม่กี่วันสักประมาณ 2-3 วันเนาะเดี๋ยวตัวอย่างก็จะออกมาให้ได้เห็นแล้วครับผม
อืม
อย่างการถ่ายทำมันต้องเป็นแนวตั้งเรายังไง
คือมันเป็นซีรีส์แนวตั้งเรื่องแรกนะครับผมของเราสองคนแล้วก็
กินอะไรอย่างนี้ไหมครับ
เหมือนของค่ายเราด้วยนะครับคือเราก็จะตื่นเต้นแล้วก็คาดหวังกับมันด้วยนะครับ
ใช่
ตื่นเต้นตื่นเต้นคือเหมือนกับ อยากให้มันออกมาดีด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับพวกเราสองคนตั้งใจกันอย่างมาก
ใช่ฮะ ครับผม
อย่างในเรื่องมันมีแบบว่าเรื่องการสืบอะไรอย่างเงี้ยครับในชีวิตจริงพวกพี่แบบว่าเคยมีความลับอะไรแบบล้วงความลับกันบ้างไหมครับ
เอาจริงๆก็มีบ้างนะความลับ
เฮ้ยแต่ผมไม่เคยมีความลับกับพี่เลยนะ
ของ เอาจริงเหรอ
เออผมเปิดเผยนะพี่มาตามสืบผมเองหรือเปล่า
เอาเหรอ <laughs>
ยังไงเนี่ย
เอาจะไปไม่เป็นเลย
โป๊ะเนี่ย
ก็จริงๆแล้วก็ไม่มีความลับอะไรกันหรอกครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราเจอกันบ่อยเราทำงานด้วยกันบ่อยแล้วก็สนิทกันมากนะในชีวิตจริงใช่ครับ
สุดท้ายฝากหน่อยค่ะ จะได้ดูเป็นเรื่องแรกเลย
ใช่ ก็ฝากเรื่อง Bad Roommate นะครับล้วงลับจับเมทนะครับรับชมได้วันที่
ครับผม วันที่1มีนาคมนะครับมีทั้งหมด30ตอนนะครับตอนละ3นาทีครับผม มาดูกันยาวๆทั้งเดือนไปเลย
ใช่นะครับผมก็ฝากติดตาม
แล้วก็มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ
ด้วยนะครับทุกคนครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ